อันนี้คือปราสาทนะคะที่ Örebro ค่ะ เมือง Örebro น้ำจะเป็นสีน้ำตาล อันนี้คือทางเข้านะคะ จะมีปืนใหญ่ ปืนใหญ่สองปืนใหญ่เลย ทางเข้าสูงมากค่ะ อุ้ยดูจะแพนขึ้นไปให้ดูค่ะ สูงมากเลย อันนี้คือข้างในค่ะ ทางขึ้นไป โอ้มันก็จะเป็นแบบห้องโล่งๆค่ะ ห้องโถงข้างล่าง ไม่มีหลังคาค่ะ เป็นโล่งๆ มันก็จะมีเหมือนคนทำงานนะคะ ห้องทำงานเนาะ นี้เป็น เหมือนบ้านเราค่ะ ที่มี ปั๊มน้ำขึ้นมาเนาะ เขาปิดค่ะ ไม่เปิด ก็ออกมาดูนิดนึงค่ะ มันเหมือนจะเป็นสำนักงานอะไรสักที่หนึ่งตรงนี้ดูมีป้ายด้วย อ๋อเป็นที่ราชการเลยค่ะ แล้วก็มีตู้ไปรษณีย์ ดู เดี๋ยวเราเดินเข้ามาดูข้างในกันค่ะ
Var det glas?
อ๋อกรอส
De har ju glas i
เป็นแบบจำลองของปราสาท สร้างตั้งแต่ปี 1600 ขนาดแบบจำลองน้ำยังเป็นสีดำเลย อันนี้คือผังเมือง ปี 1810 ผังเมืองของที่นี่ ตั้งแต่ปี 1300 เป็นป้อมค่ะ ป้อมปราการ อันนี้คือเป็นที่จัดนิทรรศการค่ะ ก็ส่วนตัวแล้วนะคะ จะชอบเป็นคนที่ดูนิทรรศการมากเลยนะคะ เป็นพวกประวัติศาสตร์หรือว่าพวกของเก่าอย่างเงี้ยค่ะ เป็น museum พิพิธภัณฑ์นะ
หมวกเก่าพวก
เครื่องแต่งกาย ของผู้หญิงสมัยก่อนนะ โอ้ยนี่เป็นเครื่องประดับ ของผู้หญิง มีรองท้องรองเท้า ตุ๊กตา เหมือนแบบเครื่องแต่งกายคนสมัยก่อนมีแว่นตาด้วย นี่รองเท้า อันนี้คืออะไร อ๋อ เป็นโต๊ะเย็บผ้าค่ะ อันนี้คืออะไร โอ้ยหนังสือ
แบบบัก
นี่เป็นเงินเหรอ
เงินเก่า แบบมัด
อันนี้คืออะไรนะ
อันนั้น
ธนาคาร อ๋อ คนที่ทำธนาคาร อันนี้ที่ขุดอันนั้นหรือเปล่าขุดทองเหรอ
ขุดทอง
เห็นไหมมีเงิน
อืม
มีเงินสมัยก่อน อันนี้คือหนังสือพิมพ์ ใช่ไหม
หนังสือปักไอ้หลายผ้า ให้มันเป็นรูปแม่น
อ๋อนี่ไง เป็นโรงงาน อุ้ยแล้วก็เป็น เด็กทำงานได้ด้วยไหม Fabrik och barnarbete เด็กทำงาน
12
สมัยก่อนไงเด็กแบบว่า ต้องออกมาช่วยผู้ปกครองทำงาน เด็กที่แบบว่ายากจนอย่างเงี้ย ไม่ได้เรียนหนังสือ เพราะว่าเป็นช่วงของยุคอุตสาหกรรม ผู้หญิงสมัยก่อน โบราณ โอ้ยอันนี้ที่วาดภาพ วาดรูปของเด็กน้อย
น้อยวาดรูปเนี่ย
วาดเสร็จก็มาติดไว้
วาดแล้วก็มาติด
อ๋อฮะโอ้ยเขาวาดเองใช่ไหมนี่ดูสิ
แม่นก็เด็กน้อยที่มาเที่ยวหั่นแหละ
โอ้ยคือเก่งแท้ ห้องศิลปะ ยังไงบอล
แล้วทีนี้ไอ้จังซี่แม่เสือ มันสิเป็นรูปให้จังซี้
อ๋อ ก็มาระบาย
แล้วเราก็เอามาวาดระบายสีซื่อๆน่ะ
ว่าอยู่คืองามแท้ <laughs> นี่ไงเขามีชื่อมีอายุด้วย 7 ขวบ 9 ขวบอะไรก็ว่าไป โอ้ข้างนอกก็วิวงามเลย ข้างนอก
ไปเนาะฟ้าคือได้บ่ได้ย่างฮอดนี่วะ
อันนี้คือวิทยุ โอ้โห <laughs> วิทยุตั้ แต่ปีเท่าไหร่ 1930โทรศัพท์ รูปภาพ นี่ก็เป็นศิลปะ โอ้โหเกี่ยวกับเหมือนกับว่าตอนที่เขาสู้รบกัน มีพระเยซู มีเรือไวกิ้ง มันเกี่ยวกับการต่อสู้ตั้งแต่สมัยไวกิ้งค่ะ เพราะว่าสวีเดนคือเขาก็ เป็นทายาทของไวกิ้งค่ะโจรสลัดไวกิ้ง